สวัสดีครับ ฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับเลี้ยงไก่ไว้ชนเลี้ยงอ้นไว้ขาย นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็วันนี้วันที่หกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็เป็นฤดูหนาวแล้วนะครับ วิธีการเลี้ยงอ้นฤดูหนาวกับฤดูร้อนนั้นแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าฤดูหนาวเลี้ยงกันยังไง ลูกอ้นเลี้ยงยังไงนะครับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เลี้ยงยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ การเลี้ยงลูกอ้นฤดูหนาวนะครับ ถ้าเราทำไม่ดีนะครับ สำหรับลูกอ้นนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยโตนะครับไม่กินอาหารนะครับ ไม่กินอาหารและโตช้า นะครับ ถ้าไม่กินอาหารนะโตช้าแน่นอน นะครับ เราต้องให้กินทั้งวันทั้งคืนนะครับสำหรับลูกอ้น มันถึงจะโตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า เลี้ยงยังไง นะครับ แต่ละฟาร์มนั้น เลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับ เลี้ยงไม่เหมือนกัน แต่ละฟาร์มนะครับ ฟาร์ม บางคนความคิดก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่ของผมก็ การเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับไปดูแล้วกันเลยครับ ครับมาดูครับมาดูกันนะครับ ว่า ทำยังไงนะครับ ดูสีสวยนะครับ ดู นะครับ นะครับ ครับเปิดดูกันนะครับ อันนี้ครับ ลูกอ้นนะครับ ที่เลี้ยงฤดูหนาวนะครับ ก็จะนะครับ ก็จะใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟแค่สี่สิบวัตต์พอนะครับ เพื่อให้ความอบอุ่นอ้นนะครับ นะครับลูกอ้นจะได้กินอาหารทั้งคืนนะครับ ทั้งคืนนะครับ จะได้โตไวๆนะครับ นะครับ ถ้าถ้าไม่ใส่ไฟนะครับมันจะนอนอย่างนี้นะครับ สุมไฟสุมกันเป็นกองเลยนะครับ ถ้าไม่ใส่ไฟนะครับ อันนี้ก็ อากาศหนาวมากนะครับ อากาศหนาวมาก ใช้ไฟก็ประมาณสี่สิบวัตต์พอนะครับ ก็เวลาใส่ก็ นะครับอย่าให้อ้น เกาะถึงนะครับข้อ ข้อระวังนะครับ อย่าให้อ้นถูกถึงนะครับ มันจะแตกนะครับ จะแตก นะครับ นี่ก็อ้นกินอาหารทั้งคืนได้แล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ปิดให้สนิทสนิทนะครับ เพื่อไม่ให้ลมเข้านะครับ นะครับ ดูชุดนี้อีกนะครับนี่ นะครับ นะครับ นะครับก็กินได้ทั้งคืนแล้วนะครับ ก็ไปนอนสมกันนะครับดู นะครับก็ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ครับดูนี่ ครับมาถึงนี่ก็อบอุ่นเลยนะครับเข้าไปในนี้นะครับ มือนี่อุ่นเลยนะครับ เลี้ยงอ้นฤดูหนาวจะเป็นอย่างนี้นะครับ การวิธีการเลี้ยง นะครับ นะครับสีสวยเลยนะครับ ครับ เลี้ยงฤดูหนาว ฟางใส่ไม่ได้ครับพวกหนู ลูกเฮ้ยอ้นนะครับฟางฟางเนี่ยลูกอ้นใส่ไม่ได้นะครับเพราะถ้าใส่ฟางแล้วนะครับมันก็จะมาดัน กบอาหาร จะดันกบอาหารหมดนะครับ เราต้องใช้ไฟนะครับ ต้องใช้ไฟ ถ้างั้นอาหารจะถูกปิดและเละหมดกินไม่ได้นะครับอ้น เราต้องใช้ไฟช่วยนะครับเพื่อความอบอุ่น นะครับดูดู เนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นะครับดูอันนี้นะครับนะครับจะดันอาหารอย่างเงี้ยนะครับ มันจะ ดันเศษอาหารเสร็จแล้วก็จะมากบอ้อยก็จะมากบ อาหารที่เราทิ้งไว้นะครับมันก็จะทำให้เละ แล้วก็จะทำให้เสียนะครับมันจะปนเปื้อนกันนะครับ เราต้องใส่ไฟ นะครับ เพื่อความอบอุ่นของอ้นนะครับ ฤดูหนาวนะครับก็ดูขนาดใส่ไฟแล้วยังหนาวอยู่เลยนะครับยังขดอยู่เลย นะครับเวลาปิดก็ปิดให้สนิทสนิทนะครับ เวลาปิดนะครับ ถ้าปิดกระเปียสนิท ฝากระเบื้องผมหายนะครับฝากระเบื้องแตกหมดแล้วเลยเลยเอา เอามุ้งไก่คุมแทนนะครับ นะครับ สนิทนะครับอากาศหนาวมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู พันไม้พันอ้นนะครับ ครับเราทำไง นะครับใส่ฟางนะครับ ใส่ฟางนะครับ ใส่ฟางเพื่อให้นอนนะครับใส่ฟาง นะครับ ครับใส่ฟางให้นอนนะครับ อากาศหนาวมากครับ นะครับ นะครับก็ไม่ยากนะครับ วิธีการเลี้ยงอ้นนะครับฤดูหนาว นะครับ แต่ฤดูร้อนฤดูร้อนนั่นก็แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ ครับหนาวมากนะครับ เอาครับแค่นี้ก็นะครับ เดี๋ยวมีถ้ามีสาระดีๆก็จะมา ให้ บอกใหม่นะครับครับช่วยฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ